เรื่องราวในวันนี้เป็นเรื่องของคุณหมวยครับคุณผู้ฟัง ณ ปัจจุบันนี้นะ คุณหมวยเธอเป็นคุณครูสอนวิชาคณิตศาสตร์อยู่ที่โรงเรียนแห่งหนึ่ง ซึ่งไอ้เรื่องที่เธอเล่าให้ผมฟังต่อจากนี้เนี่ย มันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับคุณหมวยจริงๆ แต่ต้องย้อนกลับไปในสมัยที่เธอเพิ่งจะบรรจุเป็นครูได้ใหม่ๆ ถ้าให้เท้าความอะนะครับ มันน่าจะราวๆเกือบๆสิบปีได้ มันมีวันหนึ่งครับคุณผู้ฟัง ญาติของคุณหมวยคนหนึ่งโทรมาหาแบบที่เธอเองก็ไม่ทันได้ตั้งตัว ญาติเขาบอกว่าจะขอให้คุณหมวยไปช่วยสอนพิเศษเด็กๆให้ชั่วคราวที่โรงเรียนของเขา ญาติคนนี้ครับเขาชื่อว่าพี่แท่ง พี่แท่งเขาเป็นญาติห่างๆฝ่ายทางปู่ของคุณหมวยนะครับ พี่เขาเล่าให้ฟังว่า ตอนนี้เนี่ยที่โรงเรียนกวดวิชาของเขาขาดครูสอนวิชาคณิตศาสตร์อยู่ เพราะว่าครูคนเก่าที่สอนดันลาออกกระทันหัน มันก็เลยทำให้ทางโรงเรียนกวดวิชาหาครูคนใหม่มาแทนไม่ทัน และเพราะแบบนี้เนี่ยแหละ พี่เขาก็เลยร้องขอคุณหมวยแบบตรงๆ ว่าอยากจะให้คุณหมวยไปช่วยสอนชั่วคราวให้สักระยะหนึ่ง ในตอนนั้นน่ะนะครับ คุณหมวยเองที่ได้ฟังคำขอร้องจากรุ่นพี่ ตัวเธอเองก็ค่อนข้างที่จะเข้าใจสถานการณ์ดี คือรู้ครับว่ารุ่นพี่หรือว่าญาติคนนี้เขาค่อนข้างจะลำบากจริงๆ เพราะว่าเด็กๆที่โรงเรียนต้องเรียนตามตาราง และถ้าไม่มีครูสอนต่อเนื่องก็จะไม่ได้ด้วย ในตอนนั้นคุณหมวยเองเธอก็ลังเลอยู่พักหนึ่ง แต่พอคิดไปคิดมาเธอก็คิดได้ว่า แค่ไปช่วยชั่วคราวก็ไม่น่าจะมีปัญหาหรือว่าเสียหายอะไรละมั้ง แถมตัวเธอเองอาจจะได้ประสบการณ์ใหม่ๆด้วย ผมขอเท้าความอีกนิดนึงแล้วกันนะครับ คือพี่แท่งเนี่ยเขาเคยขอให้คุณหมวยไปสอนที่โรงเรียนของเขาประจำมาก่อน ตั้งแต่ตอนที่โรงเรียนกวดวิชาของพี่แท่งเนี่ยเขาเปิดใหม่ๆเลย แต่ว่าตอนนั้นคุณหมวยเพิ่งจะได้บรรจุเป็นครู ตัวเธอเองก็เลยไม่ค่อยมีเวลาว่าง อีกอย่างหนึ่งก็คือที่โรงเรียนของพี่แท่งเนี่ยก็อยู่ไกลจากบ้านคุณหมวยพอสมควร การเดินทางไปกลับมันก็เลยค่อนข้างลำบากมาก ในตอนนั้นคุณหมวยเธอก็เลยปฏิเสธไป แต่คราวนี้เนี่ยสถานการณ์มันค่อนข้างจะต่างออกไปครับ คือน้ำเสียงของพี่เขามันฟังแล้วดูเหมือนกับว่าพี่เขาลำบากจริงๆ แล้วก็ต้องการอ้อนวอนคุณหมวยมากๆ แถมงานที่โรงเรียนของคุณหมวยเองในตอนนั้นมันก็เริ่มลงตัวแล้วด้วย และเพราะโรงเรียนของพี่แท่งอยู่ไกลจากบ้านคุณหมวยเนี่ยแหละครับ การไปกลับทุกวันมันอาจจะเหนื่อยแล้วก็ใช้เวลามาก ซึ่งจากเหตุผลนี้ของคุณหมวย พี่แท่งเขาคงเห็นแล้วมั้งครับ เห็นคำพูดท่าทางที่มันดูลังเลของคุณหมวย พี่เขาจึงเสนอว่า เออ ถ้าหมวยมาช่วยพี่อะนะ หมวยมานอนค้างที่โรงเรียนได้เลย เพราะว่าที่ชั้นสี่ของอาคารมันมีห้องพักเล็กๆ ที่ดัดแปลงเอาไว้ให้ครูช่วยสอนสามารถพักค้างคืนได้ และจากการแก้ปัญหานี้ของพี่แท่งเนี่ยแหละครับ ท้ายที่สุดคุณหมวยเองเธอก็เลยตัดสินใจรับปากไป ว่าเดี๋ยวจะไปช่วยสอนชั่วคราว ในระหว่างที่พี่แท่งหาครูคนใหม่มาทดแทน ในตอนนั้นเธอคิดในใจอะนะครับ วันนี้อาจจะเป็นโอกาสที่ดีก็ได้ ที่ตัวเธอเองจะได้ลองสอนในบรรยากาศใหม่ๆ ได้ทั้งประสบการณ์ แล้วก็ได้เงินค่าจ้างเพิ่มอีกต่างหาก ซึ่งในวันแรกที่เดินทางไปถึงโรงเรียนน่ะนะครับ พี่แท่งแกก็ยืนรออยู่หน้าโรงเรียนอยู่แล้ว พอเจอกันพี่เขาก็พาคุณหมวยเดินดูโรงเรียน เพื่อที่จะให้ตัวเธอคุ้นเคยกับสถานที่ก่อนที่จะเริ่มสอน โรงเรียนแห่งนี้มันเป็นอาคารพาณิชย์สูงสี่ชั้น ชั้นหนึ่งเป็นชั้นที่มีเคาน์เตอร์ต้อนรับ แล้วก็มีโต๊ะสำหรับนักเรียนที่มาลงทะเบียนหรือไม่ก็สอบถามข้อมูล ส่วนชั้นสองกับชั้นสามเป็นห้องเรียนขนาดเล็ก แยกตามวิชาเลย แต่ละห้องเนี่ยมันจะสามารถบรรจุเด็กได้ประมาณสิบหรือไม่ก็สิบห้าคน คุณหมวยเธอสังเกตเห็นนะครับ ว่าในแต่ละห้องเรียนทั้งโต๊ะและเก้าอี้ถูกจัดอย่างเป็นระเบียบทุกอย่าง มีกระดานไว้บอร์ดให้คุณครูใช้สอน ส่วนชั้นสี่ของอาคารแห่งนี้มันจะเป็นห้องเก็บของเก่า และมันก็จะมีห้องพักเล็กๆที่ถูกดัดแปลงเอาไว้ ห้องเดียวกันกับที่พี่แท่งบอกก่อนหน้านี้นั่นแหละ โดยที่โรงเรียนแห่งนี้นะครับ มันจะเปิดสอนเฉพาะวันเสาร์และวันอาทิตย์ คุณหมวยเองจะต้องเดินทางมาที่โรงเรียนตั้งแต่วันเสาร์เช้าเพื่อเตรียมสอน โดยที่หลังจากนั้น พอสอนเสร็จ เธอก็จะนอนค้างคืนที่ห้องพักบนชั้นสี่ เพื่อเตรียมตัวสอนต่อในวันอาทิตย์ และหลังจากจบวันอาทิตย์ เธอก็จะกลับบ้านในช่วงเย็น คือแพลนงานกับสเก็ตชวลมันจะประมาณนี้นะครับคุณผู้ฟัง โรงเรียนเนี่ยมันไม่ใช่โรงเรียนใหญ่โรงเรียนรัฐอะไรแบบนั้น มันเป็นโรงเรียนกวดวิชา เอาตรงๆนะ ถ้าพูดให้เข้าใจง่ายนั่นก็คือ โรงเรียนสอนพิเศษนั่นแหละครับ ซึ่งในวันแรกที่คุณหมวยเธอตกลงไปช่วยสอน ตัวเธอเองก็ตัดสินใจไปที่โรงเรียนตั้งแต่เย็นวันศุกร์ เพราะว่าตัวเธออยากเตรียมตัวให้เรียบร้อยก่อนล่วงหน้า เธอกลัวว่าถ้าไปถึงวันเสาร์เช้า ถ้าเกิดว่ามันมีเรื่องฉุกเฉินขึ้น คุณหมวยเธอจะไม่สามารถแก้ไขสถานการณ์ได้ทัน โดยที่พี่แท่งเองฟังแล้วเขาก็เข้าใจนะครับ แล้วก็อนุญาตให้คุณหมวยไปพักค้างคืนก่อนเลย ซึ่งในคืนแรกที่คุณหมวยเธอพักอยู่ที่ห้องชั้นสี่ ตัวเธอเองก็นอนหลับไม่ค่อยสนิทหรอกนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าด้วยความแปลกของห้องแล้วก็บรรยากาศที่ไม่ชินด้วยละมั้ง ยิ่งไปกว่านั้นก็คือ ตลอดทั้งคืนเนี่ย คุณหมวยเธอจะได้ยินเสียงก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กดังแว่วมาตลอด ในตอนแรกเธอก็เข้าใจอะนะครับ ว่ามันน่าจะเป็นเสียงท่อหรือไม่ก็เสียงอุปกรณ์เก่าๆหรือเปล่า เพราะฉะนั้นเธอก็เลยไม่ได้คิดอะไรมาก พอเช้าวันเสาร์บรรยากาศของโรงเรียนกวดวิชามันก็เปลี่ยนไป เด็กๆเริ่มมาเรียนที่โรงเรียนทำให้โรงเรียนมีชีวิตชีวา เอาตรงๆนะฮะ วุ่นวายแบบเด็กเยอะอะคุณผู้ฟัง ประมาณนั้นเลย และคุณหมวยเองที่สอนในวันนั้นก็เห็นครูที่สอนวิชาอื่นๆอีก สามสี่ คน เดินไปเดินมาอยู่ทั่วโรงเรียนไปหมดเลย แล้วครูแต่ละท่านเนี่ยก็จะสอนแต่ละคลาสนะครับไม่เหมือนกัน เรียกได้ว่าบรรยากาศมันคนละขั้วกับเมื่อคืนอย่างเห็นได้ชัด วันแรกที่คุณหมวยเธอสอนนะครับ เธอจำได้ว่าเธอสอนที่ชั้นสามของอาคาร ห้องเรียนห้องนั้นเนี่ยมันเป็นห้องเรียนเล็กๆในอาคารพาณิชย์ที่ถูกแบ่งซอยออกเป็นหลายห้อง ประมาณว่าแต่ละห้องก็สอนวิชาเฉพาะนั่นแหละ คุณหมวยเธอบอกว่าห้องเรียนของเธอในคลาสวันนั้นเนี่ยมีเด็กอยู่ประมาณสิบคน ซึ่งในช่วงเช้าของการเรียนทุกอย่างมันดูปกติหมดเลย แต่พอเธอมาสอนในช่วงบ่าย คุณหมวยเธอก็สังเกตเห็นอะไรบางอย่างที่ทำให้ตัวเธอรู้สึกแปลก คือตรงที่ประตูทางเข้าห้องเรียนน่ะนะครับ ด้วยความที่มันเป็นประตูกระจกใส ประตูกระจกใสเวลาคนเดินผ่านไปผ่านมาจะเห็นได้ชัด ตรงจุดนั้นนั่นแหละ คุณหมวยเธอสังเกตเห็นว่ามันมีครูผู้หญิงคนหนึ่งเดินผ่านหน้าห้องอยู่บ่อยๆ และทุกครั้งที่ครูคนนี้เธอเดินผ่านน่ะนะครับ เธอก็จะมาหยุดอยู่ตรงหน้าประตู แล้วก็หันหน้ามองมาทางคุณหมวย คือเหมือนประมาณส่งสายตามองเข้ามาในตัวห้องว่าคุณหมวยสอนอยู่หรือเปล่า หรือไม่ก็ทำท่าทางประมาณว่าพยายามดูพยายามสังเกตอะไรทำนองนั้น เอาจริงๆอะนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณครูท่านนี้ท่านเดินผ่านแล้วก็ไม่คุ้นหน้าคุ้นตาคุณหมวย แล้วก็หันหน้าส่องสายตามองเข้ามาในห้อง ถ้าทำแบบนี้มันคงจะไม่แปลก แต่ที่แปลกก็คือเธอเดินไปเดินมาอยู่หลายครั้ง และทุกครั้งที่เดินผ่านประตูเธอก็จะหยุด แล้วก็จะหันหน้ามองคุณหมวยทุกครั้ง แต่ถึงอย่างนั้นก็เถอะครับ ด้วยความที่คุณหมวยเองเธอก็เป็นครูใหม่อะนะครับ เธอก็เลยไม่ได้สนใจอะไร เธอโฟกัสกับนักเรียนที่กำลังเรียนอยู่ในห้อง แล้วก็สอนคลาสนั้นจนกระทั่งพักกลางวัน ซึ่งไอเหตุการณ์ด้ำๆมองๆของคุณครูผู้หญิงท่านนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นในช่วงสัปดาห์แรกเลยนะครับ ก็คือเสาร์อาทิตย์แรกนั่นแหละ คุณหมวยเองเธอพยายามสังเกตอยู่หลายครั้งนะ จนกระทั่งเธอเริ่มคิดว่าเป็นครูคนอื่นที่พี่แท่งเขาวานมาช่วยสังเกตคุณหมวยสอนหรือเปล่า แต่แล้ววันหนึ่งในช่วงพักกลางวัน หลังจากที่เด็กๆออกจากห้องเรียนไปหมดนะนะครับ คุณหมวยเธอก็เก็บของเพื่อจะเดินทางออกจากห้อง ก่อนที่สายตาของเธอจะเหลือบมองไปที่ประตูอีกครั้ง และมันก็ปรากฏว่า เธอเห็นผู้หญิงคนเดิมเลย เดินมาหยุดอยู่ที่หน้าประตู ซึ่งทันทีที่เห็นแบบนั้นนั่นแหละครับ ครั้งนี้คุณหมวยเธอก็เลยไม่ยอม เธอตัดสินใจปล่อยของทุกอย่างในมือ แล้วก็เดินมุ่งตรงตามไป ประมาณว่าต้องการจะไปทำความรู้จักให้ได้ แต่แล้วทันทีที่คุณหมวยเดินไปถึงประตูพอหันซ้ายตามทางที่เธอเดินไป มันดันปรากฏว่าผู้หญิงคนนี้เธอหายไปแล้ว ซึ่งมันก็เป็นไปไม่ได้ครับที่เธอจะเดินเร็วขนาดนั้น เพราะว่าทางเดินด้านหน้าเนี่ยมันเป็นทางเดินตรงยาวอย่างน้อยเลยก็คือต้องหลบเข้าไปในห้องไหนสักห้องหนึ่ง แต่ว่าในห้องเรียนอื่นถัดจากห้องที่คุณหมวยสอนน่ะตอนนี้มันถูกปิดประตูหมดแล้วเนื่องจากมันพักเที่ยง คุณหมวยเธอก็เลยได้แต่ยืนงงแล้วก็ฉุกคิดขึ้นมาได้ ว่าไม่แน่นะผู้หญิงคนนี้ที่เธอเห็นอยู่บ่อยๆ เธออาจจะไม่ใช่คนหรือเปล่า ซึ่งในพักเที่ยงของวันนั้นน่ะนะครับคุณผู้ฟังคุณครูทุกคนก็มารวมตัวกันนั่งกินข้าวในห้องพัก คุณหมวยในตอนนั้นเธอก็พยายามมองไปรอบๆแล้วก็หวังว่าตัวเองจะได้เห็นผู้หญิงคนนั้นอีกครั้งหนึ่ง ถ้าเกิดว่าเธอเป็นครูจริงๆอะนะครับ แต่ไม่ว่าคุณหมวยเธอจะเหลือบสายตาไปทางไหนผู้หญิงคนนั้นเธอก็ไม่ได้เดินผ่านมาในห้องนี้เลย คือไม่ได้มาในห้องรวมที่ครูเขากินข้าวกันนั่นแหละ และเพราะแบบนี้เนี่ยแหละครับคุณหมวยเธอก็เลยตัดสินใจถามเรื่องนี้กับครูอีกคนนึงไป ว่าที่นี่หมายถึงโรงเรียนแห่งนี้นะครับ มีครูทั้งหมดกี่คน และคำตอบที่เธอได้กลับมาก็คือ มีครูทั้งหมดอยู่ห้าคน ซึ่งห้าคนนี้ก็รวมตัวคุณหมวยแล้วด้วยนะ และตอนนี้ครูทั้งห้าคนก็มานั่งรวมตัวอยู่ในห้องห้องนี้เพื่อทานข้าวเนี่ยแหละ และจากคำตอบนี้ที่เธอได้มานะครับเธอก็ไม่ยอมนะสิ เธอคิดในใจว่าอาจจะเป็นผู้ปกครองหรือเปล่า ผู้หญิงคนนั้นที่เดินผ่านหน้าห้องเรียนบ่อยๆเนี่ยอาจจะเป็นผู้ปกครองที่เดินขึ้นมาดูลูกตัวเองเรียนก็ได้ เธอก็เลยอดไม่ได้นะครับถามคำถามนี้กับครูท่านอื่นไปเหมือนกันเพื่อให้ชัวร์ เธอถามไปตรงๆเลย แล้วเป็นไปได้ไหมที่ผู้ปกครองของเด็กๆจะขึ้นมาบนชั้นบน หมายถึงชั้นสองชั้นสามเพื่อที่จะมาดูลูกหลานตัวเองเรียน คำถามนี้ของคุณหมวยครับมันทำให้คุณครูท่านนั้นส่ายหน้าแล้วก็บอกว่าที่โรงเรียนของเราเนี่ยไม่อนุญาตให้ผู้ปกครองขึ้นมาชั้นบน และจากคำตอบนี้ของครูท่านนั่นแหละครับมันก็เลยทำให้คุณหมวยเริ่มใจไม่ดีแล้ว เธอตัดสินใจบอกครูทุกคนไปตรงๆว่าตัวเธอเนี่ยเห็นผู้หญิงคนหนึ่งเดินผ่านหน้าห้องเรียนหลายครั้งมากๆผู้หญิงคนนั้นเธอเดินผ่านในลักษณะแบบนั้นแบบนี้เดินผ่านแล้วก็มาหยุดยืนมองอยู่ในห้องก่อนที่เธอจะเดินหายไป คุณหมวยถามครูท่านอื่นไปนะครับว่ารู้จักไหม รู้หรือเปล่าว่าคนคนนี้เป็นใครกันแน่ และทันทีที่คุณหมวยเธอบอกลักษณะของผู้หญิงคนนั้นที่เห็นครูทุกคนที่นั่งกินข้าวอยู่ก็วางช้อนกันหมด ต่างคนต่างนิ่งก่อนที่จะมีครูผู้หญิงคนหนึ่งรีบพูดตัดบทขึ้นมา ประมาณว่าไม่มีนะ สายตาครูหมวยอาจจะตาฝาดไปเองหรือเปล่า ที่เนี่ยคนเยอะแล้วก็มีคนเดินไปเดินมาตลอดเวลา มันอาจจะเป็นผู้ปกครองก็ได้ที่ขึ้นมาดูรีวิวการสอนของโรงเรียน อารมณ์ประมาณว่าผู้ปกครองที่จะมาฝากเด็กเรียนใหม่นะครับ เขาก็จะมีเจ้าหน้าที่พาเดินขึ้นมาดูก่อน ว่าโรงเรียนแห่งนี้มีการเรียนการสอนอะไรทำนองนั้น แต่ถึงคุณหมวยจะได้คำตอบแบบนี้มาก็เถอะครับ เอาจริงๆนะ เธอบอกว่าคำพูดของครูที่ตอบคำถามมาเนี่ย มันไม่ค่อยเข้ากับสีหน้าเธอเลย คือสีหน้าของครูคนนั้นที่ตอบคุณหมวยมามันเหมือนกับว่าเธอหวาดระแวงหรือไม่ก็หวาดกลัวอะไรสักอย่าง แววตาเนี่ยชัดเลย เพราะว่าเธอไม่กล้าสบตา แถมสีหน้าตึงๆ แล้วมันจะเป็นไปได้ยังไงครับ ที่คนกำลังกินข้าวอยู่จะวางช้อนพร้อมๆกัน มันเหมือนกับว่าโรงเรียนแห่งนี้มันมีพิรุธ และคนทุกคนที่โรงเรียนแห่งนี้ก็พยายามปิดบังอะไรบางอย่างกับคุณหมวยอยู่ และด้วยความที่ตัวเธอเองหาคำตอบไม่ได้เนี่ยแหละ คุณหมวยเธอก็เลยเลือกที่จะเก็บความสงสัยเอาไว้ในใจ ไม่ได้ซักถามต่อ เพราะว่าเธอกลัวว่าจะยิ่งทำให้บรรยากาศในวันนั้นมันดูอึดอัดไปมากกว่าเดิม และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ คุณหมวยเองเธอยังคงต้องนอนค้างที่โรงเรียนแห่งนี้ครับ ไม่ใช่มาแค่สอนเสร็จแล้วกลับบ้านเหมือนครูคนอื่นๆ จนเวลาผ่านไปได้ไม่นาน คุณหมวยเธอก็พยายามบังคับตัวเองอะนะครับ ไม่ให้เหลือบสายตามองไปที่ทางประตูอีก เธอตั้งใจจะจดจ่อกับเด็กๆ แล้วก็งานสอนที่ได้รับ ซึ่งทุกอย่างที่ผมพูดไปเนี่ยจริงๆแล้วมันเหมือนจะดีนะ เพราะว่าคุณหมวยไม่ได้เห็นอะไรอีกเลย จนกระทั่งเวลามันผ่านไปราวๆเดือนหนึ่ง ในเย็นวันนั้นครับ คุณหมวยที่เธอพักอยู่ที่โรงเรียนแห่งนี้เนี่ย หลังจากที่เธอเพิ่งอาบน้ำเสร็จ หลังจากเธอเก็บเสื้อผ้าเรียบร้อยดี แล้วก็ตั้งใจจะขึ้นไปยังชั้นสี่เพื่อเตรียมตัวเข้าห้องพัก ซึ่งในตอนที่เธอก้าวลงมาถึงชั้นสอง ภาพที่รอเธออยู่ตรงหน้ามันก็ทำให้ใจของเธอหล่นตุ๊บไปที่ตาตุ่ม เพราะว่าตรงบันไดทางขึ้นชั้นบนสุดของชั้นสามของอาคารแห่งนี้ คุณหมวยเห็นผู้หญิงคนเดิม คนเดียวกันกับที่เดินผ่านหน้าห้องเรียนเป็นประจำ แต่ว่าในคืนวันนี้เนี่ย เธอมายืนให้เห็นแบบจะๆ ยืนต่อหน้าต่อตา เธอคนนั้นยืนนิ่งอยู่ที่ชานพักบันได โดยที่เธอส่องสายตามองมาทางคุณหมวย ในตอนนั้นครับ คุณหมวยเธอขาแข็งไปหมด ใจเต้นแรงจนแทบจะหลุดออกมาจากอก คุณหมวยเธอคิดว่าถ้าเดินสวนขึ้นไปข้างบนเนี่ย มันคงจะไม่ไหวแน่ๆ เพราะว่าผู้หญิงคนนั้นเธอยืนขวางทางอยู่ตรงนั้น แล้วก็ไม่แน่ด้วยว่าเธอใช่คนหรือเปล่า ท้ายที่สุด คุณหมวยเธอก็เลยตัดสินใจค่อยๆถอยเท้าลงมา กะว่าจะถอยลงไปที่ชั้นหนึ่งของอาคาร เพราะว่ายังไงก็ต้องวิ่งหาทางออกอยู่แล้ว และจังหวะที่คุณหมวยเธอกำลังหมุนตัวลงไปทางบันไดนั่นแหละ คุณหมวยก็ได้ยินเสียงผู้หญิงคนนั้นบ่นพึมพำอะไรสักอย่าง คือจับใจความไม่ได้เลย แล้วภาพต่อมาที่ตัวเธอเห็นก็คือ ผู้หญิงคนนั้นที่ชานพักบันไดชั้นสาม จู่ๆเธอก็ทิ้งตัวลงมาจากบันไดขั้นบนสุด ในตอนนั้นครับ เธอล้มทั้งยืนต่อหน้าต่อตาให้คุณหมวยดูแบบแรงมาก เสียงล้มของเธอมันดังลั่นแล้วก็รวดเร็วจนคุณหมวยแทบจะมองไม่ทัน ในตอนนั้นเธอไม่รออะไรแล้วครับ วิ่งลงมาจากอาคารสุดชีวิตเลย วิ่งไปสะดุดไปล้มหัวเข่าบวมไปหมด จนกระทั่งคุณหมวยเธอมาถึงชั้นล่างอะนะครับ เธอก็รีบคว้าโทรศัพท์ของโรงเรียน แล้วก็โทรหาพี่แท่งทันที ในตอนนั้นเนี่ยเธอไม่ไหวแล้ว ต้องการจะกลับบ้านของตัวเองทันที เพียงแต่ว่าทั้งกุญแจรถ ทั้งอุปกรณ์ ทั้งเครื่องใช้ทุกอย่าง ของใช้ส่วนตัวทุกอย่างมันยังอยู่บนชั้นสี่ของโรงเรียนแห่งนี้ เธอก็เลยต้องโทรหาพี่แท่ง ให้พี่แท่งรีบมาหาเธอไวๆ และเธอก็จะขอให้พี่แท่งช่วยไปเอาของชั้นบนเป็นเพื่อน ก่อนที่จะลากลับบ้านในวันนี้ ในตอนนั้นครับ คุณหมวยเธอบอกว่าเธอทั้งกลัวทั้งงง ไม่รู้จะทำยังไงต่อดี ที่แน่ๆเนี่ยคือไม่กล้าขึ้นไปชั้นบนของโรงเรียนแน่นอน โดยที่หลังจากนั้นไม่ถึง สิบห้า นาที พี่แท่งเขาก็มาถึงโรงเรียนจริงๆอะนะครับ และทันทีที่พี่แท่งเห็นหน้าคุณหมวยนั่นแหละ พี่เขาก็ตกใจกับสีหน้าคุณหมวยมากๆ คือรู้เลยว่าคุณหมวยต้องเจออะไรที่มันไม่ปกติแน่นอน ในตอนนั้นตัวเธอไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรแล้ว เธอบอกพี่แท่งว่าให้ขึ้นไปเอาของให้หน่อย แล้วก็พาเธอออกไปจากโรงเรียนแห่งนี้ให้เร็วที่สุด ซึ่งหลังจากนั้นที่แรกที่แวะเลยนะครับ นั่นก็คือปั๊มน้ำมัน พี่แท่งเขาเติมน้ำมัน โดยที่คุณหมวยเองก็รวบรวมสตินะครับ แล้วก็เล่าเรื่องที่เจอให้พี่เขาฟัง ในตอนนั้นยอมรับเลย ว่าทั้งกลัวแล้วก็โกรธด้วย ที่โกรธเนี่ยหมายถึงโกรธพี่แท่งนะ พี่เขาไม่ยอมบอกตั้งแต่แรกครับว่าที่โรงเรียนมีอะไรกันแน่ แล้วก็ปล่อยให้คุณหมวยไปนอนชั้นบนของโรงเรียนอีกต่างหาก และจากเรื่องนี้เนี่ยแหละ ตัวเธอเองก็เลยบอกพี่เขาไปตรงๆ ว่าจะไม่ทำงานนี้แล้ว เดี๋ยวจบวันนี้ลาออกเลย ซึ่งมันก็ตามสูตรนะครับ พี่เขาขาดคนสอนใช่ไหม พี่เขาก็พยายามยื้อ พยายามบอกคุณหมวยว่าไม่ต้องลาออกหรอก เดี๋ยวพี่หาวิธีให้ได้ไหม แต่ว่าตอนนั้นคุณหมวยเธอก็ไม่ฟังแล้วล่ะ คือใจเธอไม่อยากจะไปสอนที่โรงเรียนแห่งนั้นอีกต่อไป ท้ายที่สุดแล้ว เหมือนกับว่าพี่เขารั้งไม่ได้นะครับ พี่เขาก็เลยถอนหายใจ แล้วก็ยอมเล่าให้คุณหมวยฟัง ว่าจริงๆแล้วผู้หญิงคนที่คุณหมวยเห็นน่ะ เธอเคยเป็นครูสอนพิเศษที่นี่มาก่อน แล้วก็อยู่มานานหลายปีเลยล่ะ แล้วที่น่าสยองที่สุดเลยก็คือ ห้องที่คุณหมวยขึ้นไปนอนบนชั้นสี่ ห้องห้องนั้นมันก็เคยเป็นห้องนอนของเธอมาก่อน ครูคนนี้นะครับผมขออนุญาตสมมุติแล้วกันนะเธอชื่อว่าครูลินครับคุณผู้ฟัง ครูลินเป็นเพื่อนของพี่แท่งมาก่อนแล้วก็เป็นเพื่อนกันมานานแล้วด้วยตั้งแต่สมัยเรียนด้วยกัน ครูลินเนี่ยท่านมารับจ็อบสอนพิเศษที่นี่เป็นประจำแต่เพราะบ้านของเธออยู่ไกลมากคล้ายกับคุณหมวยเนี่ยแหละ พี่แท่งก็เลยให้ครูลินมาพักที่โรงเรียนไปเลย โดยที่หลังจากนั้นพอเวลาผ่านไปนานเข้านานเข้า ด้วยความที่ครูลินเธอมีโรคประจำตัวนะครับ ช่วงหลังๆปัญหาสุขภาพของเธอมันก็เริ่มทวีความรุนแรงมากขึ้น มันเลยทำให้เธอขาดงานบ่อย ในบางครั้งระหว่างที่เธอสอนอยู่เธอก็เป็นลมล้มพับไปก็มีเหมือนกัน แล้วไอ้อาการเป็นลมของครูลินเนี่ยมันก็ดำเนินต่อไปเรื่อยๆจนกระทั่งมาถึงวันสุดท้ายของเธอ คือครูเขาเป็นลมอีกแล้วครับแต่ว่าตอนที่เป็นลมครั้งสุดท้ายเนี่ยมันโชคร้ายนิดหน่อย คือเธอเป็นลมในระหว่างที่เธอกำลังเดินลงบันไดจากชั้นสามมาลงมาที่ชั้นสอง และด้วยความที่เป็นลมและตกบันไดลงมาผิดท่านะครับคือทิ้งน้ำหนักทั้งตัวเลย ท้ายที่สุดจุดเสียชีวิตของครูลินนั่นก็คือที่ต้นคอ คือกระดูกต้นคอมันล้มมาผิดท่าไปหน่อย แล้วก็จากไปในจุดเกิดเหตุนั่นก็คือที่โรงเรียนแห่งนี้เนี่ยแหละ และเพราะแบบนี้เนี่ยแหละครับภาพที่คุณหมวยเห็นเธอก็เลยเข้าใจว่า นั่นน่าจะเป็นภาพสุดท้ายของครูลินละมั้งเป็นภาพการเป็นลมครั้งสุดท้ายก่อนที่ครูท่านจะจากไป แต่มันก็แปลกดีเหมือนกันนะครับเพราะว่าหลังจากที่ครูลินเสียไป ทั้งพี่แท่งทั้งคุณครูคนอื่นในโรงเรียนก็ไม่เคยเห็นเธออีกเลย ไม่เคยเจออะไรแบบเดียวกันกับที่คุณหมวยเจอแม้แต่ครั้งเดียว และเพราะแบบนี้เนี่ยแหละพี่แท่งเขาก็เลยคิดว่ามันก็น่าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วล่ะมั้งพี่เขาก็เลยเปิดโรงเรียนสอนตามปกติ แต่ปัญหามันอยู่ที่ตำแหน่งครูสอนพิเศษที่ครูลินเคยสอนเนี่ยมันหายากมากครับ ไม่ว่าจะประกาศรับครูสอนคณิตศาสตร์กี่ครั้งมันก็ไม่มีใครตรงตามสเปคที่จะมาสอนแล้วก็ทำงานได้ต่อเนื่องเลย ท้ายที่สุดหวยมันก็เลยมาออกที่คุณหมวยเนี่ยแหละ และจากเรื่องเล่าทั้งหมดนี้ของพี่แท่งนะครับ พี่เขาก็ขอโทษขอโพยคุณหมวยอีกครั้งหนึ่ง แต่ตัวเธอเองก็ทำอะไรไปไม่ได้มากกว่าการลาออกหรอกคือเรื่องมันเกิดขึ้นไปแล้วนะครับจะฟื้นฝอยหาตะเข็บมันก็ใช่เรื่อง จนกระทั่งหลังจากนั้นหลังจากที่มันเกิดเรื่องนี้ขึ้น กิจการโรงเรียนสอนพิเศษกวดวิชาของพี่แท่งเนี่ยก็เปิดต่อไปได้อีกประมาณสองหรือไม่ก็สามปีเนี่ยแหละครับ ก่อนที่พี่เขาจะเลิกกิจการไป แล้วก็เปลี่ยนอาคารแห่งนั้นกลายเป็นร้านอาหารแทน ซึ่งคุณหมวยเองเขาก็บอกผมนะครับว่าเธอเองก็ไม่ได้สนิทกับพี่เขาหลังจากนั้นเลย ไม่เคยถามไถ่อะไรกันเลยเหมือนกับว่าไอ้เรื่องที่เกิดขึ้นเนี้ยมันกลายเป็นเรื่องบาดหมางไปแล้วครับ คุณหมวยกับพี่แท่งก็เลยเลิกคบกันไปโดยปริยาย คนเราอะนะครับพอไม่มีประโยชน์เขาก็เลิกคบกันไปเลยแหมคนอย่างนี้นี่น่าคบซะจริงนะฮะคนแบบพี่แท่งเนี่ยคุณผู้ฟัง คืออย่างน้อยเลยถ้าสมมุติว่าให้มาอยู่ที่เนี่ยก็ควรจะแบบเล่าอะไรนิดๆหน่อยๆให้ฟังอ่ะจะได้ตัดสินใจได้ขอความช่วยเหลือเขาแต่ว่าไม่กล้าเล่าความจริงให้กับเขาฟังกลัวว่าเขาจะไม่มาสอนให้โอ้โหผมฟังเรื่องของพี่แท่งนี่ก็อื้อหือกำหมัดนั่นแหละครับคุณผู้ฟังเรื่องราวของครูลินชื่อนี้เป็นชื่อที่ไม่ใช่ชื่อจริงนะขออนุญาตให้เกียรติผู้เสียชีวิตนิดนึงแล้วกันนะครับครูลินเนี่ยท่านปรากฏภาพสุดท้ายให้กับคุณหมวยได้เห็นผมคิดว่าไม่แน่นะครับคุณผู้ฟังครูท่านอาจจะยังอยู่ที่นั่นแหละแล้วก็กำลังขอความช่วยเหลือจากคุณหมวยอยู่ผมไม่แน่ใจนะว่าตอนที่เกิดเรื่องคุณหมวยได้ทำบุญให้ครูแกหรือเปล่า แต่ว่าด้วยความที่เรื่องราวมันผ่านมานานแล้วนะครับและโรงเรียนกวดวิชาแห่งนั้นก็ปิดตัวไปแล้วด้วยตอนนี้กลายเป็นร้านอาหารมิชลินสตาร์ไปแล้วครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าคนที่ทำงานที่ร้านหรือว่าพักที่ร้านจะเจอแบบเดียวกันกับสิ่งที่คุณหมวยเจอหรือเปล่าถ้าเกิดว่าไม่เจอก็แล้วไปแต่ก็อย่างว่าเนาะเพราะว่าเพราะว่าจากที่คุณหมวยเล่าให้ผมฟังเนี่ยคุณครูท่านอื่นรวมถึงตัวพี่แท่งเองคนที่รู้เหตุการณ์ทุกอย่างไม่เคยเจอเลยมาเจอเฉพาะคุณหมวยคนเดียวถ้าแบบนั้นมันก็เท่ากับว่าครูลินก็จะสามารถปรากฏตัวให้กับคนที่สื่อสารกับเขาได้ในทำนองนั้นหรือเปล่าเออมันก็เฉพาะคนเหมือนกันนะครับและคุณผู้ฟังล่ะครับคุณคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้ตัวคุณเองคิดว่ามันเป็นเพราะว่า คุณหมวยที่สื่อสารกับครูท่านได้หรือเปล่าครูท่านเลยมาปรากฏตัวแล้วก็แสดงภาพสุดท้ายให้เห็นอาจจะเป็นในว่ากำลังขอความช่วยเหลืออยู่ก็ได้คุณคิดเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์ลงที่ด้านล่างได้เลยนะครับผมและทีมงานตอบคุณทุกข้อความอย่างแน่นอนและคุณผู้ฟังสามารถสนับสนุนพวกเราได้ง่ายๆนะครับเพียงแค่คุณกดไลค์คลิปวิดีโอนี้หรือกดแชร์ไปที่ไหนก็ได้สักที่ที่คุณต้องการหรือจะสมัครสมาชิกกับทางช่องก็ได้เช่นเดียวกันครับ VEGER Power Bank แบตสำรองความจุ สองหมื่น มิลลิแอมป์สามารถเชื่อมต่อได้หลายพอร์ตไม่ว่าจะเป็น ยู เอส บี Output Type C Micro ยู เอส บี และสามารถชาร์จได้พร้อมกันถึง สอง อุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็น iPhone iPad MacBook หรือแม้แต่ Nintendo Switch ชาร์จเร็วแบตอึดแบตสำรอง VEGER Power Bank สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับที่ฟังกันจนจบไว้เจอกันใหม่กับหนึ่งร้อยแปดเรื่องหลอนใน episode หน้า ขอให้คืนนี้เป็นคืนที่ดีนะครับ